สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันกับอีกหนึ่ง episode นะคะฝนยังคงสรรหาเรื่องราวคดีดังๆมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคย วันนี้จะย้อนคดีกลับไปเมื่อปี 2557 ค่ะ มันได้เกิดเหตุเรื่องราวหนุ่มอังกฤษคนหนึ่งเขาได้ก่อเหตุฆาตกรรมสาวไทยแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้10นาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังเหตุการณ์ดังกล่าวย้อนกลับไปในวันที่6พฤศจิกายนปี 2557 ค่ะวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้พบกระเป๋าเดินทางสีแดงลอยน้ำอยู่กลางแม่น้ำแม่กลองเมื่อตรวจสอบเบื้องต้นทุกคนต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็นค่ะเมื่อตำรวจนั้นเปิดกระเป๋าออกแล้วพบว่ามีศพหญิงสาวถูกยัดอยู่ในกระเป๋าจากนั้นจึงทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มีการตรวจสอบเมื่อเจ้าหน้าที่ลากกระเป๋าขึ้นมาที่ฝั่งนะคะก็พบว่ากระเป๋านั้นถูกล็อกด้วยกุญแจเจ้าหน้าที่จึงช่วยกันงัดกุญแจและเปิดกระเป๋าออกภาพที่เห็นทำให้ทุกคนต้องตกใจเพราะว่าในนั้นมีร่างหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นหญิงผิวขาวผมยาวอยู่ในสภาพเปลือยเปล่านอนขึ้นอืดคุดคู้อยู่ในกระเป๋าและเจ้าหน้าที่ยังพบก้อนหินขนาดใหญ่2ก้อนรวมไปถึงหินกรวดที่เอาไว้ใช้ตกแต่งบ้านบรรจุอยู่ในถุงกางเกงยีนขาสั้นเสื้อชั้นในสีดำกางเกงในกระเป๋าสตางค์และรองเท้าส้นสูงจากการชันสูตรพลิกศพนะคะก็พบบาดแผลบริเวณหน้าผากโดยเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเธอคนนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า3วันและคาดว่าผู้เสียชีวิตอาจจะเป็นหญิงวัยรุ่นที่นิยมแต่งตัวเที่ยวกลางคืนหรือไม่อาจจะเป็นโคโยตี้เต้นตามร้านอาหารหรือผับบาร์และเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นน่าจะลงมือฆ่ามาจากที่อื่นจากนั้นจึงนำศพยัดใส่กระเป๋าเดินทางและนำก้อนหินใส่ลงไปและนำมาถ่วงโยนน้ำทิ้งในบริเวณแม่น้ำแม่กลองในช่วงกลางคืนจนกระทั่งศพขึ้นอืดจึงลอยขึ้นมาในขณะนั้นนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจตรีกมลสันติกรันบุตรซึ่งท่านก็ได้ตั้งทีมเจ้าหน้าที่ออกเป็น3ชุดเร่งดำเนินการติดตามว่าผู้เสียชีวิตนั้นคือใครจนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปประมาณ2อาทิตย์เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครหลังจากที่น้องสาวของผู้เสียชีวิตเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.ท่าม่วงและให้ปากคำว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวรัศมีหรือปุ๊กมโนชาติซึ่งเธอนั้นมีอายุ 31 ปี โดยสิ่งที่ยืนยันตัวตนนั่นก็คือเขี้ยวฝังเพชรสองข้าง แต่เพชรที่ฝังอยู่หลุดออกรวมถึงการเจาะสะดือ และก่อนที่นางรัศมีจะหายตัวไปจากที่พักที่บริเวณพื้นที่เขตพระโขนง ผู้เสียชีวิตได้บอกกับน้องสาวว่าจะโอนเงินให้แม่เพื่อนำไปใช้หนี้ แต่เมื่อถึงวันนัดปรากฏว่ายังไม่มีเงินเข้าบัญชี และเท่าที่ทราบนางรัศมีเคยมีแฟนเป็นชาวต่างชาติแต่เลิกกันไปนานแล้ว จากการสืบสวนทราบว่านางรัศมีผู้เสียชีวิตนั้นทำงานอยู่สถาบันบันเทิงย่านนานาพลาซ่าสุขุมวิทพักอาศัยอยู่หอพักในซอยปรีดีพนมยงค์ซึ่งจากการตรวจสอบจากภาพวงจรปิดก็พบเบาะแสว่าผู้เสียชีวิตเดินออกจากสถาบันบันเทิงไปกับผู้ชายชาวยุโรปรูปร่างสูงใหญ่ศีรษะโล้นก่อนที่จะหายตัวไปทั้งคู่ และเมื่อได้เบาะแสเช่นนี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงทำการสืบสวนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งนำไปสู่การยื่นศาลจังหวัดกาญจนบุรีให้มีการขออนุมัติหมายจับคนร้ายนั่นก็คือนายลูเกอร์เซนเคนเนตซึ่งเป็นชาวอังกฤษในข้อหาฆ่าผู้อื่นและซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายนายลูเกอร์นั้นเป็นชาวอังกฤษค่ะได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมปี 2557 โดยมีบ้านพักส่วนตัวอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยหลังก่อเหตุสะเทือนขวัญนี้แล้วนายลูเกอร์นั้นยังอยู่รอดูสถานการณ์ในไทยอีก 23 วันจนกระทั่งทราบว่าเจ้าหน้าที่พบศพนางสาวรัศมีตัวผู้ก่อเหตุก็เลยเดินทางออกจากประเทศไทยโดยผ่านด่านปาดังเบซาจังหวัดสงขลาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตำรวจสากลให้เร่งรัดติดตามจับกุมตัวกลับมาดำเนินคดีต่อมาเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองอิบิซาในหมู่เกาะแบลีแอลิกเขตปกครองพิเศษนอกชายฝั่งของสเปนในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้จับกุมนายลูเกอร์ผู้ต้องสงสัยชาวอังกฤษซึ่งเป็นที่ต้องการตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจภาค 7และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีในคดีฆ่าเปลือยนางสาวรัศมียัดกระเป๋าเดินทางและนำมาทิ้งไว้ที่แม่น้ำแม่กลองโดยนายลูเกอร์นั้นถูกติดตามแกะรอยตามหมายจับระหว่างประเทศกระทั่งพบตัวและถูกจับกุมที่เมืองเอบิซาขณะนำรถไปใช้บริการในอู่ซ่อมรถและเข้าสู่กระบวนการส่งย้ายผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาดำเนินคดีที่ไทยเวลาผ่านไป 7 ปีค่ะในคดีนี้จนกระทั่งวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้นัดฟังคำพิพากษาคดีดำหมายเลขออ่าง 2482/2564 ซึ่งศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้มีคำพิพากษาให้จำคุกนายลูเกอร์เป็นเวลา 16 ปี แต่ด้วยการที่นายลูเกอร์นั้นให้การรับสารภาพจึงลดโทษเหลือจำคุกกึ่งหนึ่งนั่นก็คือ 8 ปี นอกเหนือไปจากนั้นนะคะศาลก็สั่งให้นายลูเกอร์ชดใช้เงินให้กับแม่ผู้เสียชีวิตนั่นก็คือนางสัตย์มโนชาติเป็นเงินจำนวน 10,500,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปี รวมไปถึงจ่ายเงินให้กับลูกสาวผู้ตายเป็นเงิน 2 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ย 5 ปี เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2557 นี่ก็คืออีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้หลายๆท่านน่าจะยังจดจำคดีนี้ได้เป็นคดีที่โด่งดังมากๆนะคะกับการค้นพบกระเป๋าที่ลอยอยู่ในแม่น้ำแม่กลองแต่ว่าเปิดมานั้นกลายเป็นศพหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่ติดตามรับฟังแล้วมีความคิดเห็นประการใดสามารถพิมพ์เข้ามาติชมแล้วก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วก่อนจะจากกันไปนะคะฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆแบบนี้นะคะวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ